ฉันยังไม่เจอ อ่าช้างสักตัวเลยเพื่อน
มันไม่มีเลยเหรอได้ข่าวว่าแถวนี้มีนะ
ใช่ ใช่ไหมฉันเพื่อมาถ่ายรูปช้างป่าเพื่อไปส่งกันเนี่ยน่ะส่งอาจารย์เนี่ยฉันยังไม่เจอช้างป่าเลยเนี่ย
หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นช้างป่าแล้ว
ไม่มีช้างเลยวะ
อาจจะเป็นช้างช้างหายตัวช้าง invisible
ช้างน้ำเฮ้ย ใครอะเออสวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้สวัสดีครับ
อ่าลุงพอจะเห็นช้างป่าแถวนี้ไหมครับเนี่ย
ช้างป่าแล้วก็ไม่เห็นเลยนะแถวนี้มีแต่ลิงเนี่ย
มีแต่ลิง แล้วแล้วแล้วนี่ขายอะไรครับเนี่ย
ลิง
อ๋อฉันขายกล้วยนะสนใจไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมอยากหาช้างป่าตอนเนี้ย
กล้วย
โอ้ถ้าพวกแกไม่ซื้อกล้วยระวังจะเจอดีนะ
เจอเจอดีเดี๋ยวลุงผมพวกผมสองคนสองคนแค่ไม่ซื้อกล้วยคุณลุงจะ
ลุงจะต่อยผมเปล่า
จะทำจะทำอะไรพวกผมเนี่ย
เข้ามาเลยแก
ไม่ใช่ฉันแต่จะเป็นเจ้านั่น
เจ้านั่น
อะไร
หมายถึงอะไรครับ
ลิงปีศาจ
ลิงปีศาจโอ้โห
แล้วแกแล้วเพอเจอเข้ามาอีกรอบ
ลุงครับลิง เอ้ยใจเย็นเพื่อน
เออมันมีจริงๆนะเว้ยถ้าพวกแกไม่เชื่อแล้วก็ถ้ามันเจอตัวพวกแกแล้วพวกแกไม่ให้กล้วยมัน มันจะฆ่าพวกแกทิ้งซะ
โอ้ยไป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 เพื่อนไปไป
เดี๋ยวเพอเจอแล้วแกแล้วเพอเจอเนี่ย
อาลุงครับขอให้ขายได้นะครับในป่านี้ไม่มีใครซื้อหรอกครับ
ขายได้นะ
แถวนี้ทำเลไม่ค่อยดีอ่ะถ้ามีแบบพวกไรเดอร์
เข้ามาเลยแก
Grab ไลน์แมนอะไรมาแถวนี้ก็อย่าลืมขายเขาด้วยนะครับเราเราใจร้ายไปหรือเปล่าเพื่อน
ก็เหมือนหลอกขายเราเราไม่ได้ใจร้ายหรอกเราแค่
เออแต่เขาขู่เราด้วย
เสียงปลอมเพื่อนเนี่ย
ใช่ไหม เออ
ขู่ชัวร์ขู่ชัวร์เราจะเจอดีนะนาย
แถวนี้ไม่มีช้างเลยว่ะเจอดีก็ดีเลยเพื่อนเจอดีกว่าเจอสิ่งไม่ดี
เรือเรือเรือเราต้องเสียงช้าง
ไม่รู้อะเราเราลองมีโดรนขึ้นดูปะล่ะเผื่อเจอลิงลงอะไรเงี้ยลิงอะไรวะเจอช้างอะไรเงี้ย
เฮ้ย ลิงลิงลม
อ่ะวางไว้ก่อนเลยไปชึบโอเคเปิดโดรนไปบินดีกว่าเพื่อนไป
ไป
ตามหาช้างเว้ยอยากเจอช้าง โอเคค่อยๆบินไปแล้วก็บินไปเอ้
เอ๊ะ
ยเกือบโดนต้นไม้เดี๋ยวเราต้องบินไปด้านหน้าปะ
ใช่ใช่ใช่
ไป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 
ครับ Official
ชืบโอ้โหนี่ฉันต้องบินช่ำขนาดไหนวะเนี่ยเคียชืบ
อุ้ย จะ
ผ่านไปชืบ
คีเขาเรียกอะไรวะบังคับดีๆบังคับดีๆ
เออพยายามครับอยู่เพื่อนหาช้างเร็วไม่เจอช้างเลยเว้ย
ช้างช้างไอ้ยฝั่งซ้ายไม่ใช่ช้างมาเมื่อกี้มันเห็นแบบ
ชืบ อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเคีย ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะเพื่อน
อะไรอะ
ฉันว่าไม่ใช่ช้างนะเพื่อนแต่ว่า
กล้วย
เออฉันรู้อยู่มันคือกล้วยแต่อันนั้นคืออะไรอ่ะกะโหลกกะโหลกคนเหรอหรืออะไรอ่ะ
อะไร อะไรอะผู้ปั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่รู้เพื่อนแต่มันมันเหมือนไม่ใช่รูปปั้นนะเว้ย
มันมันดูสดมากเลยอะ
ใช่ไหมมีเลือดด้วยเพื่อนดูดิรู้เป็นเป็นหัวคนเปล่าวะเหมือนโดนผนังแบบโดนถลอกหัวไปหมดเลยอ่ะแล้วดินะดูดิ
เฮ้ยเราตามเราตาม ตาม เราตาม ตามเลือดไปหน่อย
มันมีมันมีกล้วยด้วยอ่ะกล้วยร้านลุงไม่ได้เนี่ย
มันหรือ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 ว่าไอ้ลุงนั่นมันคือฆ่าเขาฆ่าคนพวกนี้หรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะหรือว่าพวกนี้มันโดนลิงลิงฆ่าวะเหมือนที่ลุงบอกอ่ะใช่ไหมลิงปีศาจอะไรเนี่ย
บ้าไหมอ่ะมันจะมีลิงที่ไหนถลกหัวคนออกมาได้ขนาดนั้น
ก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนแต่ตอนนี้เราต้องตามหาช้างก่อนหรือว่าเราควรกลับดีวะเสียงอะไรบนต้นไม้วะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย ขยะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะน่ะลิงเหรอเพื่อนทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เซมี่ เซมี่เซมี่ทำไมตัวเป็นกันอะเซมี่แล้วเขาเรื่องตอนนี้ผีแล้ว
ฉันก็ไม่รู้เพื่อนนี่เร็วนี่เร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วเฮ้ยโดนลงเพื่อนโดนลงเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮียชงไม่ทันแล้วอ่ะเฮียแย่แล้วเพื่อนไปนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปเร็ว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  ไปเร็วเซมี่
เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนสวนสัตว์เลยวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเคียตื่นแล้วเพื่อน
เออ เออ เออ
เคีย
สี
ฉันว่าที่นี่มันคุ้นๆว่ะ
สี
ที่มันสวนสัตว์ที่เราเคยเที่ยวกันเมื่อแบบสิบปีก่อนปะใช่ปะ
โอ้นายจำได้เหรอฉันว่าไม่ใช่มั้ง
จำได้เว้ย ถ้าจำต้นไม้เนานี้ได้แล้วก็กำแพงเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่ามัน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 พังแล้วก็แบบปิดไปแล้วนี่ทำไมเราอยู่ที่นี่วะเพื่อนฉันว่าไอ้น้ำหน้าคุ้นๆว่ะ มันใช่ตัวที่เราจับมาจับจับเรามาปะวะ
ใช่มันจับเรามามันจะกินเราเป็นกล้วยเพื่อนมันจะเอาเราเป็นกล้วย
ชิบหายแล้วเพื่อน ยังมันมันหลับอยู่ใช่ไหมมันหลับอยู่มันกลนอ่ะ โอเคมันกลนอยู่เพื่อนหลับหลับโอเคไปเรารีบหา
เราค่อย เรา เราค่อยไป
อันนี้เบอร์เบอร์สี่นี่คืออะไรอ่ะหรือว่าที่นี่คือถนนถนนหมายเลขสี่เหรอ
แล้วให้มันเดิน อ่ะไม่ก็เดินไปสี่กิโลถึงทางออกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหพูดทำไมเนี่ยฉันว่าจำได้ว่านี่มันสวนสัตว์เมื่อสิบปีก่อนเนี่ย อุ้ยเพื่อนมีคนตายด้วยฉันว่าไอ้ลิงนี่มันต้องจับคนมากินแน่เลยว่ะแต่ตอนนี้มันอิ่มอยู่มันก็เลยไม่กินเราไง
อ่าแปลว่าเราเก็บไปกินตอนท้ายของโปรด
เดี๋ยวนะ สมมุติถ้าเราทำตามลุงที่ลุงบอกว่าถ้าเจอลิงปีศาจให้เอากล้วยให้แต่จำตอนที่เราบินโดรนได้ปะเราก็เจอศพเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนแปลว่ากล้วยก็ก็ไม่ได้ช่วยเราเลย
มันหลอกเราเว้ยลุงนั่นน่ะมันต้มตุ๋น
เออมันหลอกเราเว้ยไอ้ลุงบ้าเอ้ย อะไรข้างหน้ามีหมายเลขด้วยเพื่อนชิบหายแล้วเราไม่ได้เราไม่ใช่สตาฟอ่ะเราไม่รู้รหัสเลขอ่ะอ่ะใส่ไปเอาเนื้อ
อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่แต่ในนี้มันเขียนว่า แต่ในนี้มันเขียนสิบตัวสี่ตัวปะเนี่ยมันขาดสี่เลขหรือว่าเราใส่เลขหนึ่งสี่ตัว
อ่าจะทำไม หนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
สองอ่ะสองก็ไม่ใช่สามสามก็ไม่ใช่โอ้ไม่รู้แล้วว่ะอย่างนั้นอ่ะ
เราเราต้องไปหารหัสก่อน
ไม่รู้อ่ะเพื่อนเฮ้ยแต่ฉันว่าไอ้ลิงเนี่ยมันแปลกนะเว้ย มันมันไม่พูดภาษาลิงแบบจี้เจี๊ยขนาดนั้นอ่ะมันแบบชิมเป็นอะไร Chimpanzini Bananini อะไรไม่รู้มันพูดอ่ะฉันก็ไม่เข้าใจมันพูดภาษาอะไร
เอามันพูดชิมแปนซีนิบานานี
เฮ้ยเชื่อครับ มันขยับตัวเพื่อนขยับตัวแค่นายคิดดีหรอมันปีนต้นไม้เร็วกว่าเราอีกด้วยถ้ามันตามเราอ่ะ
อย่างน้อยกูก็ไม่อยู่ข้างล่าง
โอเคเพื่อน โอเคมันอยู่ไหนวะทำไมมันตื่นมาหิวแน่เลยว่ะมันกำลังหาอาหารอยู่เว้ย
นี่นี่
นี่ไงมันพูดอีกแล้ว Chimpanzini Bananini เห็นปะ เฮ้ย
ว้า
ตะโกนตะบ้าเลยวะชืบเนียนก่อนเลยชืบ เฮ้ยรหัสอยู่ไหนวะเนี่ยมันต้องมีรหัสสักสักสักที่ดิวะในศพคนมีปะไม่มี เอ้ยหรือว่ารู้มันคือเลขสี่ เออว่ะเราใส่ทุกเลขยกเว้นเลขสี่นี่ว่ะไอหนึ่งสองสามสี่อ่ะ เฮ้ยมาตามมาแล้วเอาล่ะขอลองเลยแล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่เอาถูกเฉย
หนึ่งสองสามสี่อะไรวะ
พยายามมาแล้วเพื่อน
ไปสามีเราเข้ารหัสอะไรรหัสอะไร
ใส่แล้วเข้ามา
ปึ๊บ
โอ้ยสวยเพื่อนโอเค
วายวายตามมาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ฉันพักเหนื่อยไปหนึ่งฉันว่าเราน่ารอดแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยครับมันมันกำลังแทงกำแพงมันแทงกำแพงเพื่อนมันแทงกำแพงหนีเร็ว
สามีเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้ยโดนไงอะโดนไงอะ
เร็วเร็วปีนปีนเอาเอาขาเหยียบเอาขาเหยียบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลิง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 คังคูลิงคังคูเพื่อนไปเร็ว
ลิง ลิงคังลิงลิงคัน
โอ้ย วิ่งแล้วเพื่อนลิงคังคูกูรูรูข้ากินกันลิงคังคูไง
เรา ลิงคางคูลิงคางคู
ไปเร็วก็ดีโดดชึบ
แล้วมันตามมาแล้วมันเดินยังไงวะมันใช้กล้วยเดินหรอมันใช้กล้วยถลายหรอ
เอ้ย เอ้ยกูเห็นแล้วเพื่อนกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้ยโอ้ยยายมันจะโอ้โหมันตีโคตรแรงเพื่อนมันตีทีละครึ่งหลอดอ่ะ
เร็ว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 
โอ้ยวิ่งแล้ว ฉันวิ่งอยู่ฉันวิ่งอยู่โอ้ย Chimpanzini Bananini อะไรวะมันพูดภาษาอะไรใส่เราวะเนี่ยบ๊อบ
ไอ้ไอ้น่ะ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 หมอบวะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยได้อยู่วะโอ้ยเพื่อนมันกระโดดไปเลยมันกระโดดข้ามรั้วได้โอ้ย
หมอบ โอ้ไอ้ลิง
โอ้ยลิงไม่โคตรเสี่ยงเพื่อนดูดิดูดิดูดิมันกระโดดข้ามรั้วเลย
มันมันตัวมันใหญ่แล้วมันเยอะ
โอ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนทุกวันนี้มันต้องเป็นลิงในสวนสัตว์ที่มันถูกวิวัฒนาการอะไรบางอย่างแน่เลยหรือว่า
เร็วเข้า
หรือว่ามันไม่มีตัวมันมีแค่มันมีแค่ไอ้นี่วะ
มันมีแค่นี้เหรอ
มันไม่มีตัวเว้ยมันมันไม่มีขาเว้ยตัวเนี้ยมันมีแค่แบบกล้วยแต่มันวิ่งเร็วกว่าเราอีกนะเพื่อนไปเร็ว
ไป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 
ชึบ เฮ้ยเฮียอันนี้ทำไงอะเอาไอเดียเอาอะไรมาอุดปะ
เออไม่น่าใช่นะไซไม่ระเบิดเราต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า
โอ้โหได้เพื่อนไป เราปีนยังไงอะเพื่อนเราไม่ใช่ลิงนะเว้ยปีนยังไงอะโอ้ยไปเร็ว
ทางนี้ทางนี้นี่ นี่ ดูบันไดดูบันไดลง
ตามไปแล้วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วเร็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 ว
นี่ทางนี้ทางนี้
โอ้โหนายขึ้นเร็วจังวะ
เราต้องเราต้องหาบันไดเพื่อนเราเราต้องหาบันไดเพื่อนเราต้องหาบันได
เออจะหาจากไหนวะหาจากไหนอะบันไดเฮ้ยแค่
มองหามองหา
ขวามือนี่ไงบันไดเร็วตามไปเรื่อย
เอาเอามาเร็ว
โอเคลองด้วยระวังลองล่วงเฮ้ย
มาตามมาแล้วแต่แต่พี่มันตกมาแล้ว
เฮีย เออกูรู้อยู่เพื่อนเฮ้ยโอเคมีขึ้นมีขึ้นเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้โอ้ยเกือบโอ้โหเฮียมันปากงาบฉันเพื่อนช่วยด้วย
นายจะโดนแดกแล้วเหรอ
เออพยายามอยู่ขึ้นไปไงอะโอ้ยทางนี้โอเคโอเคชืบลองล่วงนะเพื่อนระวังล่วงนะขึ้นไปมาเร็ว
ชุบมาเร็ว
ขึ้นไปชึบโอเคสวยสวยขึ้นไปอยู่
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ทางไหนวะ
โอเคงามสวยขวามือปะมือปะน่ะ
ทีนี้ว้าย
โอ้โหต้นไม้มันสูงมากเลยนะเพื่อนขึ้นลำบากนะเว้ยเฮ้ยไปตามเดี๋ยว
เราต้องไปทางไหนต่อ
โอ้ข้างซ้ายมือโอเค
โอ้ยชุบ
ก็ทางนู้นปะใช่ปะวะโอ้เพื่อนทางมันยาวมากเลยอะ
น่าใช่นะไป เร็ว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 
ฮึบ โอเคพยายามอยู่เว้ยมาตามมาแล้วมาตามมาแล้วอุ้ยไอ้ลิงยักษ์ไอ้ลิงยักษ์ไอ้ลิงยักษ์อุ้ยลิงมันลิงมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้แบบนิสัยดีเหมือนไอ้เจมส์คงกับปังคงเหรอวะ
เฮ้ยเยี่ยมโอ้โหคนเขาแก่เลยแล้วเข้า
อะไรอ่ะอันนี้ทำไงอ่ะเฮ้ย
โอ้ยสามีนายต้องพุ่งไปแล้วเข้า
โอเคไปดึง จืบโอ้ยสวยแค่มาเร็ว
ว้าย
สวยเพื่อนลิงมันทำเป็นเฮียลิงมันทำเป็นลิงมันทำเป็น
มันจะแดกมันกัดมันกัดเสื้อกูมันกัดเสื้อกู
ไปโอ้โหเพื่อนขึ้นต่อไปเร็วยังไม่สดไปเร็วขึ้นมาเอ้ย
สามีก็ล่วงแย่แล้ว
อย่า เกียโอ้ยขึ้นสกไก่เลยเพื่อนเกีย ลิงลิงคอคอมันคอมันเหมือนกำลังจะขาดเลยเพื่อนแต่ว่ามันใช้กล้วยเชื่อมอยู่กับคอมันอ่ะอุ้ย
หรือจะแล้วมันไม่ใช่ลิงวะ
ฉันก็ไม่รู้เพื่อนขึ้นไปเร็ว
แต่ไม่ได้ต้องผลักมันลงมานะไม่งั้นมันตามตัวฉันแน่มันฆ่าฉันแน่
ไอ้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 ขึ้นมาเร็ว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 มันล่วงมันล่วงมันล่วง
มันลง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 แล้ว
สวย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 ขึ้นมามามาเร็วมาเร็ว มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคขึ้นทางนี้เพื่อนตามมาตามมาโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคตรงนี้มีทางขึ้นมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วมันมันมันไต่ขึ้นมาแล้วมันไต่ขึ้นมาแล้วเร็วเพื่อนเร็วเร็วกว่าที่คิดอีกไปเร็ว
ถามอยู่ถามอยู่ เราเราวันนี้เราต้องเร็ววันนี้เร็ววันนี้ถ้าพูดเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วง
เกือบคุณล่วงเดี๋ยวมันมีต้นไม้รองรับโอเคสวยอย่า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 เบียดกันดิอย่าเบียดกันดิ
อุ้ยล่วง ค่อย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 ทุบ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 ไม้ไม้เข้ามาออกก่อนก็ได้
โอ้ยแม่งสามัคคีกันสุดๆไปเลย มามาขึ้นมาขึ้นมาได้แล้วโอ้ยยังไม่จบยังไม่จบยังไม่ใช่ทางออกเพื่อนแต่เรากำลังขึ้นข้างบน อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเคลียร์อันนี้มันฉันว่ามันต้องรอประตูเปิดยังไงวะเพื่อนประตูไม่ยอมเปิดอ่ะ
เอา มันยังไงวะ
เฮ้ย ลิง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 มันทำอะไรอยู่ข้างหน้ามันไม่ยอมเข้ามาโอเคเพื่อนไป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 มันเข้ามาเร็วมันเข้ามาเร็วมันเข้ามาเร็วเฮ้ยปีนขึ้นแล้วเพื่อนปีนขึ้นแล้วอุ้ย
ชุบ ไปอยู่ไปอยู่มันคืออะไรวะเนี่ย
ฮะ มันมีสวิตช์อยู่ป่ะใช่ป่ะ เราเราต้องเราต้องเราต้องกดสวิตช์ป่ะวะกดเชื่อกดเร็ว
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยโอเคฉันกดอันหนึ่งละ
อ๋อ มันมีวงจรวงจรอ่ะติดอยู่แถวผนังเว้ยเราต้องกดสวิตช์ให้หมดเพื่อทำให้วงจรมันเปิดประตูเปิดไว้เพื่อนเร็วๆจะกดแล้วหนึ่งอัน
โอเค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  ฉันฉันกดอีกหนึ่งอัน
โอ้ยโอ้ยอุ้ยมันมันกระโดดมันกระทืบฉันคือบนกัน
เฮ้ยสมิระวังสมิระวัง
ขโมยไปอันหนึ่งขโมยไปอันหนึ่งไม่ได้เพื่อนกำลังเข้าไปโอเคกดอันหนึ่งแล้วกดอันหนึ่งแล้วอุ้ยฝั่งมันก็มีอันหนึ่ง
วายมันตามกูมันตามกู
น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่อันปะอ๋อมีห้าอัน
มอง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 ไปมอง มี มีเยอะมีเยอะหรือเปล่ามีทั้งนี้ทุก
โอเคกดเลยกดเลยกดเลย
ชึบก็แล้วก็แล้ว
คุณล่วงอีกแล้ว
เหลือฝั่งไหนอะ
ฝั่งฉันเนี่ยเอ้ยชึบ โอเคชึบเปิดเปิดสวิตช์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 นะวะเปิดแล้วเรียบร้อยโอ้ย
ขบวน เป็นไงบ้าง
ไปดูประตูดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เจอแต่ลิงเนี่ยเจอแต่ลิงเนี่ยฉันไปไม่ได้เพื่อนนายไปก่อนเลยฉันฉันฉันรอเอง
ฉันไม่เปิดแล้ว ใช่ไปก่อนนะทุบทุบไปแล้ว
โอ้โหไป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 
ว้าวอิสรภาพ
ไปเร็วไปด้วยเฮ้ยวิ่งขึ้นเร็วอุ้ยเกียร์
เฮ้ยเฮ้ยกล้วยเต็มสามีเราไม่มีเวลาแล้วถอยถอยออกมาถอยออกมาเพื่อนถอยออกมาเพื่อน
อ๋อกล้วยเต็มไปหมดเลยแม่มีแต่กล้วยอีกอะเฮ้ย เฮ้ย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 เกียร์กล้วยฉันจะบอกอยู่ว่ากล้วยข้างในกล้วยมันมันมันไม่ใช่กล้วยเว้ยมันคือระเบิดเพื่อน
มันคืออะไร เราเราเราระเบิดมันทำไมอะกินเหรอ
ไม่ใช่เอาปลาใส่ลิงไงถามแปลกๆนี่ยังยัง
เอาเออ
ไม่ได้เอามากินเว้ยเอามาปลาใส่ลิงเนี่ยโอ้ยปลาใส่ลิงเพื่อนมันฉันว่าอ๋อแปลว่าที่ลุงมันพยายามขายเราอ่ะมันไม่ได้ขายกล้วยมันขายระเบิดเพื่อน
สามีหนีสามีหนี เอา เราเรา มาขายระเบิด
เออมันขายระเบิดแต่มันไม่กล้าพูดเพราะว่ามันกลัวผิดกฎหมายมั้ง
โอ้ยมันจะเป็นคนดีมันมันจะเป็นคนดีหรือเปล่าวะ
ลูกลิงเต็มเลย ไอ้ ฉันปาใส่ลูกแกนะไม่ได้เข้ามาเนี่ยปาใส่ลูกมันเลยนี่แน่
โอ้ยโอ้ยลูกมันร้องจิ๊ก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 
ลูกมันร้อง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 เฮ้ยแกมันมันเขามารักลูกมันมากเลยว่ะแต่ถ้าถ้า
อุ้ย
ประตูมันปิดด้วยถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็ออกไปไม่ได้นะเพื่อนปาใส่มาเลย นี่ไง
เราจำเป็นนะเราจำเป็นนะ
เออใช่มันจะเป็นจริงๆแค่มาระเบิดอีก มาระเบิดอีก
ไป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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เอ้ยไป
ฉันไม่เรายังไงที่ประตูปิดอะเราปาเดี๋ยวฉันปาประตูก่อนนะ
เอ้ย เออเออนาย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 ลองดูนายนายปาเอานี้นายปาอัดประตูไปเรื่อยๆฉันปาใส่ลิงเองมานี่เว้ยมานี่เว้ยมานี่เว้ย
ได้ได้
ปาใส่ลูกแกนะฉันปาใส่ลูกแกนะไม่มามานะมาดิมาดิ เอาไป เฮียเอาประตูเปิดให้โอเคไหมเพื่อน
โอเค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 
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย
ชุบ
ปาใส่ลูกมาเลยนี่เฮ้ยปกป้องลูกปกป้องลูกจัดเลยเพื่อน
ไอ้เปิดสิวะเปิดสิวะ
มานี่มานี่
สามีเราเข้า
เอ้ย พยายามอยู่พยายามอยู่เอาประตูเปิดได้เพื่อนฉันกำลังสับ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 ของอยู่มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เอาอยู่เอาอยู่ สามีประตูประตูประตูจะเล้าแล้วนะ
เฮ้ย อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
สามี
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยบนหัวโอ้ยตกใจนี่นี่เอาไปเอาไปไปแค่แล้วคนนี้เพื่อนแล้วคนนี้เลยเร็ว
ชุบ พังแล้ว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 ทางออกพังเปิดแล้ว
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเรียบร้อย
มามา
คือทำไมมันเงียบไปแล้วเพื่อน
นั่นแหละดิ
มันเงียบไปแล้วอะใช่ปะ
มันตายตายแล้วเหรอ
อุ้ยมันมันมันนอนไปแล้วมันสลบไปแล้ว ประตูเป็นไงพังแล้วเหรอสวยเพื่อนสวย
เอาพาแล้วเหรอ
โอเคฉันก็สงสารมันเพื่อนเอาไงดีวะ
เอาเอาไงดิเรียกรถพยาบาลแล้วไปไหม
มันลูกลูกมันก็เยอะนะเพื่อนไม่ได้ถ้าว่าถ้ามันเข้าไปในเมืองมันแย่แน่งั้น เอ้ยนายรอนี่ดูลิงไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวฉันมาไปนึง
อะไรไปอะไร
เออเดี๋ยวฉันมารอไปนึง
โอเค
กลับมาแล้วเพื่อนฉันกลับมาแล้ว
ไปไหนมาเนี่ย
ดูนี่นี่ ดูเสื้อฉันดิฉันมาโอ้ยนี่ฉันเอานี่มาเพื่อนเอาไป
เฮ้ยไปมาจากไหนวะ
เราต้อง พันพยาบาลพันแผลให้เจ้ากล้วยนี่เจ้าลิงนี่โอเคปะ
โอเค
โอเคเพื่อนไป
ใช้ไง
เออนายเปิดเข้าไปมันจะมีเข็มก่อนเอาแรกเลยนายเอาเข็มนี่มาเข็มยาชาเราทำการผ่าตัดเอาเลือดเศษระเบิดออกให้หมดแล้วก็กล่องที่สองจะมียาฮิวอันที่สามเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
จะเป็นเครื่องมือแพทย์อันที่สี่เนี่ย
อ่า
จะเป็นอาหารลิงอาหารแบบพวกเป็นยาทุกอย่างมามามาเพื่อน
งั้นฉันงั้นฉันฉีดยาก่อนนะ
ฉีดเลย จิ้มตัวเลยเพื่อน
หนึ่งสองสาม
เอาล่ะเจ้าลิง เดี๋ยวพวกฉันกลับกันก่อนนะต่อไปนี้นายก็ห้ามกินคนไปตลอดชีวิตนะเว้ยโอเคไหมแกพูดภาษาลิงใส่
ใช่
ไม่ใช่ Chimpanzini Bananini
Chimpanzini Bananini Bananini บานาชิมแปนซี
เอาล่ะต่อจากนี้นะนายก็เลี้ยงลูกของนายดีนะไม่ต้องกินคนแล้วนี่เอานี่ไปสิ่งที่นายต้องกินอ่ะคืออันนี้มันจะได้ดีต่อร่างกายด้วยจะไม่ได้มันจะได้แบบไม่ต้องอะไรนะ เออไม่ต้องไปนั่งกินคนอีกเออแล้วก็ไม่ไม่มีเพื่อนนะข้างในไม่มีระเบิดแล้วเว้ย
ระเบิดเหรอ อ๋อเหรอ
นี่เอาไปเลยฉันวางให้แล้ว งั้นเจอกันนะบ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน
บ๊ายบายโชคดีนะเจ้าลิง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน ไม่มีเพื่อนระเบิดมันอยู่อันนู้นเนี่ย
เหรอ
มันอยู่กล่องนี้ไว้ระเบิดอ่ะเออเดี๋ยวเอาออกหมดเลยเพื่อนไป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 ขุดออกหมดเร็วระเบิดเนี่ย
เออ
เฮ้ยฝั่งนี้ด้วยขุดออกหมดระบงระเบิดเนี่ย ไปเพื่อนทุบฝั่งนี้ด้วยขุด
เก็บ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 
ไปกลับกันดีกว่าเว้ย
ไป
เฮ้ยเสร็จภารกิจกลับบ้านเว้ย